คุ้มป่ะไม่รู้ ชนชนชนดูนี่ไง นี่สองตัวใสสวย เอ้ย ไม่ ใสสวยเลยครับ นี่ ต้นหอมตั้งโอแล้วก็พริกแดงครับใส่เลยรวมทีเดียว ขั้นตอนนี้มันต้องผัดนานครับ ผัดให้ ผักมันสลดอะ เหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา
นี่
เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปรากฏ สุดยอด ปิดท้ายด้วยนะครับขาดไม่ได้ ใบโหระ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาหาปลาครับหว่านแหเหมือนเดิม อยู่แถวกอเปิดครับ กับหนองชิมเดี๋ยวไปดูกัน วิ่งหนี ตามแนว สุ่มเอา มีไหม สลายเยอะ เห็นแล้วหนึ่งตัว นู่นเห็นแล้วไซส์ดีนั่นไง นี่ไซส์ดี มีตัวเล็กกับไซส์ดีๆนี่ ตามท่อตามท่อ นี่ ได้ตัวหนึ่ง คุ้มป่ะไม่รู้ ชนชนชนดูนี่ไง นี่สองตัวใสสวย เอ้ย ไม่ ใสสวยเลยครับ นี่ หว่านตามรูปคลอง อย่างไร ติด หินก้อนเบลเลอร์ แม่นจัง เดี๋ยว นี่ไง ตัวหนึ่ง ติดหินคาหินข้างล่างครับ นี่ มี สองตัวใช้ได้เลย นี่ มันวูบ ชน มีชนอยู่ นี่ดินขึ้นมาข้างบน อ้าว นี่ไง มีอยู่ดูนี่อ้วนป๊อก ใช้ดีนี่ แล้วก็เล็กๆปล่อยเอา มีทันไหมหลายตัวด้วยนะ ติดอีก ตัวเล็ก ที่เห็นว่าตัวใหญ่กว่านี้อีก มีชนนั่นน่ะ นั่นไง ใช้ได้ อึ๊บนี่ มีตัวเล็กแล้วก็ไซส์ดีตัวหนึ่ง อยู่ไหนนู่นน่ะ ชนอยู่ โอ้โหเห็นแล้วเล็กๆอ่ะ โอ้โหเล็กกระจิ๋วเต็มแห่ แกะไป ครับมาดูผลงานวันนี้ครับหว่านแหนี่ ได้กับข้าวอีกแล้ว นี่ไซส์ดี มีไซส์ดีๆครับรอบนี้ ปลามันไม่ค่อยลอยครับวันนี้ไม่รู้เป็นไร ครับเดี๋ยวไปดู ผมทำกับข้าวเอาไปทำเมนูอะไรไปดูที่บ้านกันครับ ครับมาดูเมนูวันนี้ครับนี่ ปลานิลหั่นเป็นชิ้นนะ เดี๋ยวผมจะทำปลานิลทอดผัดตั้งโอครับ นี่ ชุบแป้งหน่อยครับ นะ นี่ ฝนกำลังตกเลยครับที่บ้าน เดี๋ยวทอดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาผัดให้ดูครับ นี่ ลงไป เดี๋ยวมาผัดให้ดูครับทอดเสร็จแล้วเป็นไง ครับนี่ทอดปลาให้เหลือง กรอบนอกนุ่มใน อันนี้ผมทอดเสร็จแล้ว เดี๋ยวพักไว้ครับเดี๋ยวมาผัดกัน ดูเป็นไง ชึบ เมนูนี้ผมเคยทำเป็น ที่เคยทำกินนะใช้ปลาช่อน ใครมีปลาอะไรก็ใช้ได้นะเอาไปทอดก่อน อร่อยครับเมนูนี้ ทำง่ายๆ เดี๋ยวไปผัดกันครับ พับมาเรามาผัดกัน ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับนี่ใส่กระเทียมไป กระเทียมโขลกหยาบๆ ผัดให้หอมเลยนะ ให้หอมกระเทียมเหลือง กระเทียมเริ่มเหลืองแล้ว เดี๋ยวปรุงรสเลยครับ ปรุงง่ายๆครับ ฝาเขียวครับ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวนิดนึง แล้วก็น้ำตาลทรายครับ ออกหวานนิดๆผงนัว นะ ผัด ไปไหนกันพวกกัน เดี๋ยวผมจะใส่น้ำล้างครกด้วยนะ สักนิดนึง นะเหลือเคี่ยวก่อนครับ เคี่ยวให้งวดหน่อย ชิมน้ำครับ แซ่บ เดี๋ยวน้ำตาลนิดครับ พอ นะ เดี๋ยวปลาใส่เลยครับ ได้แล้ว นี่ปลาที่เราทอดเมื่อกี้ครับ เอาลงไปผัดเลย นะ แล้วก็ ผักครับที่เตรียมไว้ นี่ ต้นหอมตั้งโอแล้วก็พริกแดงครับใส่เลยรวมทีเดียว ขั้นตอนนี้ไม่ต้องผัดนานครับผัดให้ ผักมันสลดอะนะ ผักมันเริ่มหอมเริ่มสลดแล้ว หอมมากเมนูนี้ถ้าใครชอบใส่ขิงก็ใส่ขิงก็ได้นะขิงซอย อันนี้ผมไม่ชอบใส่ ใส่ขิงซอยมันจะเหมือนข้าวต้ม นะเสร็จสิ้นครับ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ หอมมากเลย ไปครับกินข้าวกัน ครับมาดูครับนี่เสร็จเรียบร้อยเมนูนำเสนอ ปลานิลทอด ผัดตั้งโอ นะกินข้าวสวยร้อนๆยุง เนี่ยผมชอบกินตั้งโอนะ ไม่ตั้งโอไม่พริกนี่ หอมหอม ปลาด้วย ยกมาเลยครับปลา ขอมือหน่อยนะ นี่ครับทอดแบบกรอบนอกนุ่มใน ข้างในขาวๆไหม แล้วต้องโอโปะเข้าไป นี่ครับ มาครับพี่น้อง FC กินข้าวด้วยกัน อร่อยเฉย ผัก ผัก เนื้อปลาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ